สบายดีตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย รถมาฮอดแล้ว รถส่งสังกะสี สังกะสี เคยมาส่งอยู่บ่แถวนี้
บ่ บ่เคย
มันหลายโพดเนาะ แก้ยากแล้วบัดนี้
<laughs> เข้าใหม่บ่ คนงานเข้าใหม่บ่
เออ
คือว่าผู้หนึ่งเคยมาส่ง ผู้ตุ้ยๆ นะ ว่าเจ็บแข้วบ่
ฮะ
ผู้ตุ้ยๆ นะ ผู้หนึ่งนะมาส่ง คนลาวนี่แหละ ออกมาบ้านหนองม่วง
ลาวบ่ได้มา
เออ
ลาวหยุด
คิดว่าผู้นั้นเคยมานะ ว่าสิง่ายว่ะ ไปถามพัดหัวหน้าเพราะว่าหยุดว่าซั่น เอ้า จักคนสามารถเฮ็ดนะ
สี่ห้าคน
เออ ตอนไปสั่งสุดก่อนเหลือสองคนว่าซั่น <laughs> จนหัวหมุน บ่ได้หยุด
มันหลายคน มันก็หนักแน่
หนักแหละ มันก็หนักเติบเลยพี่น้องเอ้ย
กับหวานก็แล้วสิเมื่อ
<laughs> จะเอิ้นลายไม้ ลายไม้ขะยูงบ่แม่น
เออ
แม่นบ่
เออ
เออ น็อตบ่
โอ้ย แม่เลยเนาะ
กองไว้นำกันนี่แหละ นี่ก็ได้ เขาเจ้าสิเฮ็ด เออ ปะไว้นี่แหละ
สังกะสีไว้ไส
กันเรียบ เรียบนั้น ฮะ เจ้าเหล็กเจ้าก็กองชิดๆ เนาะ ทางรถพี้ก็ได้
สังกะสีสิดึงลงซื่อเลยเด้
บ่ได้เศษลงเลย
เศษเลยบ่
มาแล้วแต่ซื้อเฝอ แม่นบ่ ขอบข้างมันแม่นบ่ นี่นะ สั่งแบบหนาแน่พี่น้อง หึ อิสระ ตรงนี้ก็ได้ แค่นี้แหละนะ 10 ตับ ตับละห้าแผ่นเลยเนาะ ไม้อันนี้ โอ้ย ถือว่าหนักอีหลี แล่นไปเป็ดน่ะ มันลายบ่ได้หะ
เจ้าจ่ายครบบ่
จ่ายจะมาให้แล้ว จ่ายจะมาให้แล้วเนาะ
กะมาให้นำหลังบ่
กะยังตัวนั้นนั่นบ่ทันจ่าย ตัวห้าตับน่ะ แต่ว่าตัวนี้มันครบแล้ว เขาจะ
จ่ายเดือนมา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 28 28,000 จ่ายก่อน
28,000 ทอน 300 ก็นำหลังก็อีก 3,200 พอดีเป็น 30,000 ปลายนะ หักนำหลังก็จ่ายนำหลัง
อันคือเขาเจ้านับมาบ่ครบบ่
ก็คือมันมีอยู่ในบิลเท่านั้น ก็ยังอยู่ห้าตับ เขาเจ้าจดให้ผิด
คือว่านั่นน่ะจ้ะ
นับจะตับก็มาน่ะ
กับสิเกี่ยวกันหยัง ตัวนี้เฮาก็จ่ายเอาไหมของมัน
มาด้วย
โถพี่น้อง
ยกขึ้น
ว่าสิหาได้ <laughs> มันมาจ่ายช้าบาย
เด้อคนเอ้ยนะ
บายนะแม่ บายนะ
ฮะ มาอันใด เออ ก็แล้วแต่เขาเลย ฮะ เออ มันเคลื่อนบ่ได้อยู่แล้ว มันก็เป็นนั่นแหละ ส่งมัน
สิอยากเทแล้วบ่
เจ้าก็ก้อยปูนยับๆ ไปทางพี้ มาก้อยทางพี้ เออ ก้อยได้ก็ได้ แต่ว่าแผ่นเรียบมันยันงัวเหยียบเด้ มาดู เอาไปจ่ายเขาเจ้า
บ่จ่าย เสียดาย
เออ
อันแก่นแต่งัวเจ้าอะไรเห็ดติ
จ่ายเงิน
แต่งัวอะไรดิ
จ่ายเงิน 30,000 กว่า
ตู้บ่ดีมันหมุนเข้ามา
บ่ได้นอนแล้วมื้อแลงนี่
หึ
มื้อนอนแล้วนี่ เผางัวมันมาเหยียบงัวไอ้บุ้มแล้วเด้นี่
บ่เข้ามา
บ่เข้ากลางคืน
กลางคืนบ่เข้า ย่านแต่เข้ามากินน้ำเว้น กลางคืนบ่มา ถูกแม่
หาตับ แล้วแผ่นหน้าหาตับ
25
จะสั่ง 50 บ่
แม่น สั่ง 50 แผ่น แต่ว่าได้เท่านี้ เราจดผิดหั้นนะ นับเบิ่งดู
ทอนอยู่บ่เลย
ทอน 300
โอ้ย นี่เงิน
เขาจะ300เนาะเอาเงินทอด
ก็ไว้บ่แล้วจังว่ากันโตมาส่งตัวนั้น
เดี๋ยวตอนแรกจะเอามาทอดเลย
เดี๋ยวสิจ่ายเพิ่มบ่ดีตอนแรกก็ได้ เพราะว่ายังหาตับนั่นเด้
มาปุ่นดู
<laughs> ให้จับกันเบิดได้
เออแม่น
ตับเลยมาเนาะ คือถั่วเพื่อนเลย
ดู
เลี้ยงบ่ได้หัวนอกจากก็จะยิงพิษนั่นแหล้ว บ่ได้หัวบ่ได้ต่อ
เมื่อเด้อ
โอเค
เดี๋ยวตอนแรกจะมาส่งมา
ใจครับใจ
เออย่านจะยิงพิษ
เงินไป30,000เนาะหิวข้าวทันทีเลยบาท กิบเฟอร์มาเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
ปลาละโง่เขาจะกินแล้วล่ะ
ข้าวหมูเขาจะกินบ่กินแล้วกินจะขอกินข้าวก่อน นี่ก็ใช่
กด30,000 บาทตาสวดทันทีเลยเนาะ
30,000 บาทจ้ะเปิดเต็มที่
ตาสวดแล้ว
เบิดไปแล้วเป็นแสนแล้ว แสนปลายแล้วจ้ะนี่ ทำนี่นะ เพื่อสิแล้ว ว่าเพื่อจะได้อยู่2-3 แสน 2-3 แสนก็ได้อยู่แหละ
ดูเบิดตอนนั้นเนาะ
บ่เบิดตอนนั้นดอกเนาะ
ไปเรื่อยๆหลัก400,000พุ่นเด้อ
ปีใหม่เฮ็ดใหม่เฮ็ดไปเป็น ไป บ่
โอ้ยก็แม่นมีเงินเดี๋ยวนี้ก็บ่อยากลำแล้วเนาะแรกแล้วก็แรกแล้วเนาะ
แล้วก็ยังแล้วแล้วโลแล้ว
เฮ็ดงานแล้วได้บ่
มีแค่ที่จะต่อนะ
คือก็จะว่าผู้เขาเจ้าขึ้นน้ำมือก็ได้สองจะขึ้นเลยค่ะเก้าก็จะเฮ็ด
อืม
คืองามยามดี อันนั้นปังอันนี้
โอ้มาเทมาแต่บ่นอนพักแล้วบ้าน
ยังจะไปซอยที่ซอยเขาจับให้หน่อย
อืม
กำลังซอยบ่ทีนี้ หลายคนอยู่บ่
ร้อยมาเขาแก่ไปซอยอยู่บ้านมาหรอก
อืม
แก่ไปซอยอยู่วัดไปจ้ะ
บ่เห็นบ่
ให้เห็นเขาควายมั้งแกซอยใช่
แล้วสิซอยสิตู้แซ่ก็แก่ไป
เราต้องหลายคนนะยังหลายไว้
ไปเฮ็ดเพื่อไว้นี่ก็ทำหมดแล้ว อันที่ป้ากับบ่เพิ่น
เขาสิหาอะไรดอก
ถ้วย20 บาทบ่เลย
บ่มีสินะ
เลิกบ่มันสิเลิกไม่ได้ เบิ่งจับเลิกอยู่ กูยานมันเจ็บ
ชิ้นก็ยานะ
คอมันแสบบ่ แสบอยู่ได้กินบุงก็ได้
ผักโขมนี่
มัก
จะไปปิดแล้ว
ผักก็จะใส่ให้เรียบร้อยแล้ว
มาดิ
เอาไปอีกเลย รู้ยังไงว่าเลยที่
เอารถถีบ
จะรู้ที่ปะ
ปล่อยมันเท่าไหร่
ประมาณทางแต่
ไป
เนี่ยอ้อย
อ้าวไปตักของหน้านี่ว่ะ
อืม
กูบอกว่าเขาสั่ง
อะไรเงินอีกแล้ว
เพื่อนเขามีเขาเทน <laughs> เออ คนน้อย เบิ่ง
ไพ่ก็มาขายนั่นน่ะนะ
ไป ไม่หัว
ขายเงินชาวบ้าน
เลือดสวรรค์เขาบอกนะ
อืม
อันนั้นไม่หยอกบอกนะ
อืม
อันเจ้าหิวหันกระโถแล้ว มาไปเลิกก่อน ออกมา
สูง
ไปไปเลิกก่อนไปว่าก่อนนะ อุ้ยลูกกู ก็ยังจะออกอยู่ มา อยากไม่คิดมันนะ อ่ะ
จับคอ ต้องคอมันงอก จับมือหนึ่งจับตูด
จับก้น โอ้ยน้อยจับหยาบตีจับเต็มมือหยาบเหนียว
บอกกันใหม่เด้อพี่น้องไปเลย